FC จะวางสั่นสิถ้าคนบ่เข้าใจว่าหมากัดเด้นี่
มีเศร้าหรอก ทอยเสีย
รถล่ม
เอาพ่อ พ่อไปเฮ็ดจั่งใดคือให้
เป็นหลายอยู่ตัวนี้จ้ะ
ล่มใส่รถล่ม
รถล้ม
โอ้ยจักเป็นจะเงิดครับ
ใส่รถ
สมพ่อหนูว่าปกติพ่อบ่เคยอยู่บ้านบ่ค่ำบ่มืดบ่เข้า
อืม
บ่แม่นรถพาล่มล่มใส่รถ
บ้านอันนี้รถพาล้ม
ล่มใส่รถ
เออ
พารถล่ม
โอ้ย
บ่รถ
ซาเล้งคันนั้นละ
บ่แม่นคนล่มใส่รถรถจอดไว้แล้ว
อืม
มันสิสิไปหาหลานคุ้มเมียนี่ ไปตำทอนทอนน้ำก็เจ้าได้ซื้อทอน้ำใส่อีก
จ้า
ทอน้ำแตก
แม่
เอาตังมันทอมันผ่านไปแล้ว
แม่
ลงรถสิไปยืมเงินเขาล่ะ
พ่อไปล้มใส่ท่อน้ำ
อ่า
อื
อืมจังว่าถือเรียก
ม
ท่อน้ำเขาเลยแตกเลยบ่จ้ะ
ว่าใคร แทกจนได้ซื้อซื้อใส่ใหม่
อืม
ก็เจ้าก็ยัง
แม่ว่าฮอดไทย
แปลไทยว่าลาวคุณป้าซื้อยา
เออจนได้ซื้อใส่ใหม่ว่าซั่นนะ
ก็ได้ซื้อใส่ใหม่
เอ้พ่ออย่าวางสั่นจั่งซี้เด้อหน้าผากก็แตก
ฮะ เออ มันจำอิหยังบ่
งวดนี้พ่อสิถูกเลขหลายเด้อ
อ่า
ถ้าเป็นหนูน่ะ
ไปไปเอ็กซเรย์เบิ่งแล้วบ่เป็นหยัง
ขนาดเอ็กซเรย์
บ่เป็นหยัง
เออ ไปห้วยเม็ก
แต่ว่าเขียวซื่อๆ
เออ มันซ้ำเอาค่อยน้ำแข็ง
โอ้มื้อแรกสิบ่ซ้ำบักตุ่มนี่บ่
เออบ่ใครปานนั้นเพราะเป็นหูเออตั้งหัวมันเถอะ
บ่ ซ้ำบักกอกนี่เนาะ
เอาเออ
เออ
เขาสนทนาเลี้ยง
เออพอเหลี่ยมๆเอาเปียคือจากเว้าเรียงหวยเร็วแท้ได้คักได้แหน่ปานนั้นบ่หรือจังใดครับ
เลี้ยงหวยเฮาบัดนี้ เอาเพราะ ได้จนว่าจะบอกคุณแล้วเดี๋ยวใจให้มันเป็นแต่ได้ก็บ่ได้ว่าหั่นอะไร
โอ้ ยใจให้มาสูนแหน่แต่คือนั้นมาแต่ผู้อันสิเอาคลิปลงนี่ก็ได้ติ
เออหกสามหกแปดโลสันออก
อ่าลอง
ป้า
เออ
หกสองเสย
เออ
มึงหัน
โอ้เพิ่นให้หกสามหกแปดเลขออกหก
ว่าหันเออ
โอ้ยเนาะ
สอง
เออ
ก็บ่ว่า 62นำเนาะ
เพิ่นให้หกสาม FC บัดไปซื้อขึ้นซื้อลง FC โอนมาให้พันหนึ่งอยู่เด้น่ะมื้อนั้น
อืม
เออหกโอ้สำคัญ
ก็ได้
โอ้ก็ย้อนเงินพันหนึ่งตัวนี้ได้อัน
เออตัวกระลามกันเด้อ
อันขาวๆเต็มขาอยู่เนี่ย
ถูกต้องใส่ใส่เงินมันถือทาง
ว่าถูกต้อง
ถูกต้อง
ใส่เงินบ่ถูกทาง
เออเราเราปฏิบัติ
เออเสา
เจ้าปฏิบัติ
บัดนี้มิแต่สิบอกเลขหมู่ให้หมู่ได้
ปฏิบัติเสาประพฤติเสาประพฤติ
เออ
เอ้ยแม่น
เออ
ใครตัวโหลดบ่เป็นหยังเนาะ
ถูกต้องบ่คุ้มมันบ่คุ้ม
มันบ่คุ้มครับ แม่นอยู่
รถบ่ได้พาลงรถจอดอยู่ซื่อๆ
เออ
รถจอดอยู่ซื่อๆ
เออที่ที่
บ่ คันรถพาลงหนูสิซื้อสิถามเลขรถ
ได้ขี่ไปว่ามันลงเนี่ย
เออได้ขี่ไปไปสิไปจอด
เออคันขี่ไปบ่แม่นรถพาลง คนพารถลง
น้ำกัน
นำกัน
นำกัน
เอ้ยเนาะ
โอ๊ย
โอ้
เออ
เอา
นำกันเดี๋ยว
ที่จะบอก
เลขมันตัวใดนำกันเนี่ยเอาเลขเลขรถ
เลขนี่
อืม
น่ะ รถคันที่พาพานำกันนำลง
สิบอกเลขรถหรือเลขหยังบัดทีนี้
เอาบอกเลขรถนำกันน่ะเอามันเป็นตัว
อันเลขผ้ารถนี่ที่อันครับใครเจ้าเห็นแล้วเนาะลุงเข็มเนาะ
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ดมันก็ออกมาแล้ว
มันออกไปแล้ว
หรือหาหรือหาเจ็ดหาสามจำนวนตัวบัดนี้
อ่า
บ่เลขรถเต็มๆมันมีจักตัว
สามตัวตัวรถคัน
สาม
ห้า
ตัว
ห้าสามเจ็ด
สามเจ็ดหนูนึกว่ามีสี่ตัว
อืม
มันก็ออกไปแล้ว
อืมบ่เป็นหยัง
ลงไปแล้วมัน
เราก็ตัดออก
บนใน
อืม
ก็แล้วแต่
มันก็ออกได้อันสามตัวหน้าสามตัวหลังก็ได้เขียนลงซื่อๆเด้อพี่น้อง
อืมงั้น
ถามเรียกวิ่งก็ก็ก็สิบอกเรียกวิ่ง
วิ่งตัวใดพ่อ
วิ่งศูนย์ตัวเดียวโคโลศูนย์เมืองเกิง
ป๊าด
บนรางบ่มัน
เออ
ที่ตัว
คุยหรอกอันนี้เว้าตามความมักเจ้าของเพิ่นสิมักนำบ่
เบิ่งไว้
วิ่ง
อืม
มักนำก็เลี้ยงของ FC เพิ่นเด้ออันนี้
ศูนย์บนล่าง
จ้ะ
ตัดสินใจเอา
อืม
อันนั้นเลขรถรถ
เงินเพิ่นเงินโต
รถผ้าลง
อืม
รถพาลง
มีทุกคนบ่มีทุกคนเงินยามมีแต่ว่ามียามบ่มีจับขาสั่นก็บ่ลน
บ่
เดี๋ยวมัน
แม่น
มีจักเหลีย
ไปใจ
บ่มีจักบาท
เออระมัดระวังเอา
จ้ะ
คือเว้าตรงคักแท้ยามบ่มีจับขาสั่นก็บ่หล่นพะนะ
ตรงตัว บ่บ่เหียด้วยบ่
ยามบ่มีนี่เลี้ยวไปไสเห็นผู้ใดนี่เป็นหน้ายักษ์หน้ามารไปหมดนี่แม่นบ่
เอา
บ่
อืม
บัดนี้
เอาบัตร
บัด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 นี้สิสิสิจับคู่ให้ FT เพิ่นสู้สู้เด้อ
โอ้สิจับคู่เนาะครับ นะ
จ้า
เฮงเดี๋ยวพอสิจับคู่แล้วบัด
เอาครับผม
อัน
จริงจริงจังเด้อบ่จริงจังเด้อนี่
เอาเอาเอาจับจับมา
เอาสิ
อ่า
ศูนย์สองศูนย์สามเน้นศูนย์สามบนราง
ศูนย์สองกับศูนย์สาม
เอ่อเท่านั้นมีมีสองคู่ มันจะมี
ศูนย์
อีกสองคู่ร่องอยู่เดี๋ยวอันตัวตัวเน้นตัวตัวกันก็มี
สอง
จริงจังเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่
อันบ่มาเว้ย
เออพอไงวังหันเพิ่นบอกตัวเดียวยันเพิ่นหลุด
ธรรมดาได้มางวดนี่อืม
ศูนย์สองศูนย์สามเน้นตัวใดก็พอ
เน้นศูนย์สามบนราง
เน้นศูนย์สาม
พ่อก็บอกแต่ที่แรกเราย้ำอีกนี่โค้งสุดท้ายมันมาอีกเที่ยสามก็บอกทุ่มเก่านี่ล่ะ
มัน นั่นแหละพ่อคนใจเดียว
ก็บอกศูนย์เก่า
เออ
นะบ่ได้
คันอยากได้ตัว
บัด
หลายใจ
ไม่ก็ถ้าเอางวดหนะ
งวดหนะบัดนี้ตัวตัวเน้นเด้อเฮงบัดพ่อสิบอกห้าสองห้าสามนี่สุดร่อง สุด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 กัน
สุด โอ้
โอเค
เข้าใจตัวเออ
อันอันนี้สุดอีหลี
ครับผม
ศูนย์สองห้าสอง
บัดนี้สุดกัน
กันหาสองหาสามลงท้ายด้วยสองกับสามมือเก่าเพราะว่า
โอ้ เออ กัน
พอมักจังสั้น
ห้าสอง
จักสิออกบ่ออกแล้วพอมักจังสั้นก็บอกไปจังสั้นล่ะ
อ่า
ชุดกัน
แล้วเพิ่นพิจารณาเอา
ห้าสาม
ใส่วิจารณาในการรับชมเอาผู้เพิ่นเบิ่งสิมี
ครับ
ห้าสอง
ผู้เบิ่งซ้ำบ่บุล่ะ
ป๊าดนี่เนาะ
คือเว้าดัง
กระแส
คือก็เอาคล่อง
กระแสบ่
พี่น้องเด้อคำ
แท้วะ
รถพาลง
เป็นนัก
อืม
คือเว้าคล่อง
งั้น
อืม
กระแสบ่มาแห้งสิมีผู้เบิ่งเฮาบ่บ่
คำเป็นนักมวยนี่เป็นนักมวยนี่ป้าตัวเหอะนี่
เออกระแสว่ามาแห้งมาสั่นเพิ่นว่า
เอาเบิ่งบ่เบิ่งก็สิชื่ออยู่ดอกลุง
คันอยากให้กระแสมาแห้งให้เขาโลดบ่ศูนย์สองกับศูนย์สามหรือห้าสองห้าสามเนี่ย
แต่ว่าไก่กับพอบุงอยู่
อ่า
ที่
อ้าว
ใกล้กันอยู่แม่นบ่
เออเออคนคนคนละ
พ่อ
เอา
เจ้าดอก
สายผ้ารถลงรถผ้าลง
ครับเอา
ทะเบียนรถห้าสามเจ็ดเพื่อเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลัง
จริงจังขนาดนั้นมึง
แต่ว่าเลขสูตรเพิ่นเพิ่นให้ศูนย์สองกับศูนย์สามเน้นศูนย์สามชุดกันคือหาสองหาสามนะคะ ผู้ใดมักวิ่งมักแลนแลนหันหันคือวิ่งศูนย์บนล่าง
ครับ ผู้ใดมักออกกำลังกายนะครับศูนย์ตัวเดียวโคโลเพิ่นว่า ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ เด้อ
อยากบอกยังเจ้าอยากบอกยังเจ้ามา
มีเข่ามีหลุดนะครับมีเข่ามีหลุด
บ่ได้เว้าดอก
อ่า
เจ้าอยากบอก
เดี๋ยวให้
คันบ่ค้าโซตัวเลขนี่เพิ่นเว้าแล้วนี่พอสายนั่นน่ะ
ยัง
เอาว่ารถผ้าลงแต่มือใดเมื่อใดหลายแท้
อืม
อันมื้อใดก็ตัวมาหาพ่อมื้อนั่นล่ะมื้อตัวมาหาพ่อมื้อเนี่ยตอนนี้
โอ้ได้เงิน FC ก็เลยไปรับเลย
เมื่อได้เงินน่ะ เมื่อได้เงินก็เลยใช้เงินผิดประเภท
เออ อะไรเงินพี่
ใช้เงินผิดทาง
กินเหล้ากว่าน้อยเดียวนึกว่าสองขวดน้อย
คุณน่ะป้
เอ
แม
าพี่น้อง่
อ
มันนี่
เอ้ย
แก้เมื่อยกันนะว่าเตี้ย
เออมันบ่มีซะแล้วบัดนี้
มันก็เลยเป็น
อันหัวใช่มันเลย
มัน
มันขาด
เจ็บเลย
เจ็บเลยบ่เมื่อย
ขายขาดเลย
กูได้ไปเห็นแล้วเหรอโอ้
เออ
หลานหลานเอามาส่งหลานผู้เมียไปหาหลาน
พ่อเว้าออกคลิปแล้วว่าสิเศร้าบ่พืชเศร้ากินแมันบ่เหล่าบัดนี้
เออห้างโดนอยู่ดอกบันขึ้นพ่อย่ำได้พุ่นละ
อืม เข้าพรรษาบ่หลังสิกินไหมเนาะ
อดอด
ออกออก
อดบ่ได้อีหลีสิสิกินเบียร์กับป้องท่านละบัน
ไม่ก็สิบ่ซ้ำเก่าขัดหลายป้องก็ไปซ้ำกันนี่กับอันเพิ่นผู้นั้น
มันจังบ่ มันสิเบียร์เออก็เว้าไปสิว่าจะห้างโดนอยู่นั่นล่ะมันมีเงินบ่มีเงินก็ได้
เอาจั่งซี้ คันออกออกพรรษานี่อย่ากิน ไปกินตอนเข้าพรรษา
ขวบเก้าดิ
เพราะว่ามันเป็นอย่างที่เข้าพรรษามันสามเดือน
เก้าสิบมือ
มันมันน้อยเนาะมันน้อย
เออมันน้อย มันสิบ่ทำลายสุขภาพหลายคันออกพรรษามันเก้าเดือน
มื้อใดเพิ่นสิพาไปตัดไหมพ่อ
บ่ได้หยิบเด้ มัน
อือ
ท้อไอเสียดาดแม่นนทยา
โอ
โอ้ย้ด่าเลยหมด
ดาด
มันดาดจังว่าเมาจังว่าเสียเปรียบน้ำเราบ่บ่จักสกออกแม่งเป็นตะเงืดคักเย็นมันดาดไข่หำยังว่าเว้าก็เว้าตรงตรงตรงที่ละจังว่าเป็นตะเงืดคักจัง
ดาดกระดาษโพดพี่น้องดาดจะสีหาแพ้พุ่นนะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
เออ
ไดจังไปบาดอยู่ถุงคักแก่กันนี่เลย
เออ
คือไปดาดอยู่หามว่า
ห้อยก็เอาหมองนี้ไปใส่วะเนาะมันกระดาษบ่หันล่ะ
บ่ฮู้จักเลย
อืม
หลานหลานเอาลงมาส่ง
เออเว้ยมันก็ธรรมดากันหงจักก็บ่ให้มันดาดแล้วเนาะคันสูงปานนั้นเนาะ
โอ้ยหาเมื่อยบ่
บ่อาบน้ำยากพอโลบ่จักหน่อยโอ้ยใครอยู่บ่แม่นยามหนาวเนาะ
เอออาบน้ำเช็ดเอา
คันแม่นยามหนาวเนี่ยหนักกว่านี้
เอาขาเช็ดจังซี่ล่ะเช็ดปากกัน
เออยกขาขึ้นใกล้ปากอ่างนั่นบ่
โอ้เออเออเออพออาบบ่ได้เออพออาบบ่ได้
นอนอาบน้ำโอ้ยสุดยอดเลย เออ
ไปหาพอลี่มาแล้วบ่พอ
ยัง
บ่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 
ลี่ก็ไป
พอลีบ่ทันว่าง
ก็ได้ข้าวนี่ล่ะว่าคือได้หมอนน้อยหลายแต่เต็มขาอยู่ซั่นก็เลยมาเบิ่ง
กันกันเชื้อโรค
พอลีตัดผม
กันเชื้อโรค
ฟังเป็นนักมวยก็ดูดูเดือดได้หมดนี่เพิ่นนี่
โอ้ยอยากเห็นท่าอาบน้ำมึงเนี่ยเนาะพอสายเนาะ
เอออัน
เห็นท่าอาบน้ำคือสิลงคลิปไปคือสิเป็นตะเบิ่งอยู่
คิดว่ามักมักศูนย์นี่ล่ะ บอก FC เพนรถมั่นใจ
อืมมักศูนย์อืม
เว้าไปไสก็บ่ลืม03แม่นบ่
ศูนย์ ศูนย์สามคักคักกันแม่นนั่นถึง
เอ้า
อืม
บ่ให้กลับสำเร็จนี่
บ่ให้กลับเลย
เพิ่นบ่ให้กลับเลย
เออ ถือคือถือผิดคือผิดคันกลับมันมันเปลียงเงิน
แม่นว่า แม่น
แม
มันตับเดียว
มันเปลียงเงิ
บ่บอก
่นคือ
น
เพิ่นบ่ให้เพิ่นกลับดอก
เว้าตรงคักแท้
แล้วก็เป็นคนใจล้วนเล
เออ มัน
ใจบ่แน่น
จันเวียวเนี่ยคือรักเป็นรัก
บ่หนักบ่แน่น แม่นครับเอา
อืม
คันกลับมันเปลืองเงินเพิ่นว่าบ่ให้กลับเลยมั่นใจ
อืม
03
ให้ FC โชคดีนำเด้องวดนี้
52 53 เป็นชุดกัน
ด้วยน้ำกันเด้อพี่น้อง FC
มั่นใจเลขมา 0 0 2 0 3 เน้น
ตุกกะลาบเลยเต้
อืม
03 เลขรถเพิ่นมันสามารถไปได้บนล่าง อาจจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายอาจจะเป็นทุกขลาภนะคะ
เมืองเด้อหนึ่งคือมากัดแต่พี่น้องคือกระจ้องกระแจงอยู่นะ
อาจจะเป็นอิหยังก็735เนาะ
อืมเจ็ดสามห้าห้าสามเจ็ด
เพราะว่าเลขรถแหม
เลขรถ
เรียกรถ
มันมันออก37มันอาจจะเหลือ53เนาะ
537นั่น
อืมแม่นแม่น
เออ อ่านมีทวน
อืม
ออกได้
มันก็ออกได้คือเก่าเห็นบ่106
อืม
อืมแปลกเนาะ
ออกสองเที่ย
อืม
โอ๊ย
ต่องวดพร้อม
ป๊าดเฮ็ดคลิปภาษายามใดทั้งเฮ็ดทั้ง
ระวังนะ
มีมีมีคลิปได้เห็นงานสุดเด้อ
บัดเทศเนี่ย
ฮะ
ให้มันหายสนิทซะก่อนมันสิเข้ายามหนาวแล้วพยายามอย่าให้มันเป็นจั่งซั้นเด้อ
บ่ มีเที่ยวนี้ได้ถ่ายคลิปเพิ่นได้หลายนาทีทุกเที่ยเพิ่นลุกแล่นแล้วดิแล่นหน้าแล่นหลังแล้วมานั่งใหม่อันนี้
อันยามหนาวเศร้ายากแม่นอยู่ถูกต้องยามหนาวเศร้ายาก
นั่นน่ะ
ไปบ่ได้
เขาเจ้าลวกขาไว้ตอนนั้นบ่ให้ย่าง
ก็สิได้ ซุเที่ยได้ห้านาทีลุกไปกินน้ำมาเว้าใหม่เนาะ
แต่แต่ว่าพอก็ยังดันไปเบิ่งน้ำอยู่เด้เฮง
ฮะ
คุณนาน
ไปเบิ่งน้ำกูแท้อยู่ยานมันล้นยานมันทอ
นาน
เออก็ไปได้อยู่
ไหลบ่ทันเออยางน้ำกูแท้บ่ได้ลุยน้ำเด้
เออก็ย่างเขายอกเขายอกไว้
กูแท้ใหญ่ๆก็ยางน้ำกูแท้ไปก็คล้องมา
มันสิถึงอันยาอยู่น้ำยาน้ำหยังนี่
อันอันนี้บัตร เอิ้นใส่เกือบขายาวอยู่
อือ
บ่บ่ใครมียาดอก
ไว้เกือบขายาวมันก็เป็นไป
น้ำน้ำ
ไปไปถูบาดมันก็สิเป็น
บ่อันอันนี้มันมันเลือนหน่อยๆดอกนี่นี่มันมันเลือนจังซี่อันอันนี้
พะโล้ดิ
ผู้บ่รู้
นี่นี่
ก็
ว่ามัน
นี่มันมัน
นั่นล่ะมัน
ถูกหมากัด
เลือนใหญ่
โตกัน
ไปคิดจังซั่น
คันมีแผลหน่อยๆนี่พยายามจะลงให้ลงนะเพราะว่ายาสารเคมีหลาย
เรานึกว่าหมากัดเพิ่นเนาะสามแผลพุ่นเนาะ ขาย่อหมุนหมด
ถูกต้อง
หน้าพร้อมนะนึกว่าหมาย่อง
เออ ลงไป
หนูก็คิดจังซั่นแหละ
ป๊าดเอาให้หายไวๆเด้อพ่อเด้ออาจจะเป็น
โอ้พอ เออเออ
เอา
ทุกขลาภนะคะ
หายไว้
มาวันหน้าให้ย่างได้เป็นๆกว่านี้เด้
สมพรปากเทิงเทิง
ให้หายไวๆให้ FC โชคดีนำเด้อ
เทิง FC เทิง เออคิดว่าสิโชคดีอยู่นั่นล่ะ นั่นละบอกไปก็ได้
ผู้ลางคนเพิ่นว่ามาเบิ่งคลิปพ่อสายยามใดฮายามนั้น
บ่บ่ บ่บ่บ่ให้กลับดอก แต่บางหันมันก็น่าสิว่าหกสามเว้ยหกแปดหกสามมันออกหกสอง
อืม
รุดจนได้เงืดแต่ว่าเขาเจ้าไปซื้อถือเนาะ
จับบ่ถูกคู่ แต่ว่าเขาเจ้าก็สังเกตอยู่เขาเจ้าสิยับขึ้นยับลงเอามั้ง
เอาบัตรบัตรลักสามบันนี้ทั้งทีเด้พอมันสามห้าแปดห้าพอว่ามันออกสามเจ็ดบาท
อือ อืม
แปลกดูดิเลขมันกลับไปกลับมามันจับยากอยู่นี่
แต่บ่แน่ได้เลขเจ้ามันสิออกตามหลัง
อืม
อืม
มันสิมาออกตามหลังเห็นบ่สามเจ็ดเจ็ดสามเจ้าน่ะ
บ่มันถือกอยู่แต่มัน มันสิซับนิดนิดน้อยๆหลุดทีละแต้มเกินทีละแต้มมันสิแม่
แม่น
แม่น
เลขมีอยู่บ่แพ้แต่ว่าบ่ตรงเป๊ะ
โอ้สุดยอด สุดยอด มีเที่ยวนี้แล้วเว้าคลิปโดนย้อนขา
จน
เอ้า
ห่างไปบ่ได้
จะไปอยากลงเวทีได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเนี่ย
ธรรมดาได้หลายรอบแล้วป่านนี้
ซุเที่ยลุกหลายรอบแล้ว
รูปออกรูปเข้า
ย้อนไปบ่ได้
มันจะ